ฟ้ามืดครึ้มมาอีกแล้ววันนี้พี่น้อง ฝนจะตกแล้วเด้อนี่ มาสลองรีบด่วน ริน ตกแล้วบ่ทางศรีสะเกษ บรรยากาศดี แดดกำลังออก มาแล้ว มาแล้ว ฝนมาแล้วพี่น้อง โอ้ แดดออกแล้วเฮา สบายใจวันนี้ โอ้ย บรรยากาศข้างทางพี่น้อง เขียวขจีเลย เป็นจั่งใดแถว เขาได้เงินหลายแล้วบ่ <laughs> เงินยูทูบไหม เงินอิหยัง เฟซบุ๊กได้หลายแล้วบ่
เขาจักเหรียญบ่ได้ เขา เขาเรื่อยๆ เทื่อละ 2-3 เหรียญ
อ๋อ ใช่อยู่เนาะ แต่คลิปปังๆ ก็สิได้หลายอยู่ คลิปแบบ 5-6 หมื่น เป็นแสน
เฮ็ดคลิปเองยังดีกว่าอยู่ แต่ว่าบ่เข้า
ฮะ
เบิ่งแล้วคลิปเองยังดีกว่าอยู่ แต่ว่าบ่เข้า
เงินบ่เข้าติ คนไปเบิ่งคลิปบ้าๆ บอๆ <laughs> แม่นบ่ อีหลีเด้
คือยังบ่ปานใด คือยังเงินเข้าอะ คลิปอีหลี พวกกินเขาเฮ็ดหลายเนาะ
แม่น พวกกินเขาเฮ็ดหลาย เฮ็ดต้องคลิปบ้าๆ บอๆ บ้องๆ ตลกฮาๆ
เนาะ แม่น อยู่ได้หลายเด้ พวกเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนก็มีอยู่เด้
เออ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนแหละ เงินเข้าดี ถึงแล้ว บ้านกุงไซพี่น้อง เตรียมตัวลงของได้ ครับ รถมาเลย อุ้ย <laughs> นึกว่าหลุมคลอง <laughs> จวด